มาจาก KD Project Racing ครับ ก็ปีใหม่ทั้งทีก็ ทางร้านได้ อัพเครื่องถอดยางและถ่วงยางใหม่เลย นะครับ สนับสนุนโดยบริษัทโชว์พาว ผู้นำเข้ายางพีรารี่ ก็ปีใหม่แล้วก็ใช้ของใหม่นะครับ เพราะว่า ผู้เฒ่าทั้งสองเครื่องเก่าก็ใช้มานานมากแล้ว ก็ปลดระวางแล้ว ก็เพื่อนๆท่านใดสนใจเปลี่ยนยางถอดยาง รถทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 12 14 17 นะครับ ก็แวะเวียนเข้ามาได้ ทางร้าน KD Project Racing ก็จะมียาง support ให้ลูกค้านะครับ ก็ปีนี้ก็พยายามจะสต็อกยางแทบทุกรุ่นนะครับ แทบทุกรุ่น ตอนนี้ ก็ จะมีของพวกรถสกูตเตอร์ 150 300 นะครับ ก็พยายามทยอยเข้ามาสต็อกเอาไว้นะครับ ก็ เพื่อนๆท่านใดสนใจก็ แวะเวียนเข้ามาสอบถาม หรือ inbox เข้ามาสอบถามราคาได้นะครับ โอเคครับ จาก KD Project Racing ครับ สวัสดีครับ ครับวันนี้ก็มียาง Pirelli Diablo Scooter ยาง X-Max Forza หน้าขอบ 15 หลังขอบ 14 นะครับ หน้า 120 70 15 หลัง 140 70 14 ครับ ก็มีเข้ามา ก็ท่านใดสนใจก็แวะเวียนเข้ามานะครับ ก็จะเป็น สำหรับรถ Forza X-Max นะครับ Diablo Scooter นะครับ ยางในตำนานครับ ก็ดีมากตัวนี้นะครับ